โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับทางเซิร์ฟ Japan เขานะทำการอัปเดตระบบใหม่เข้ามาด้วยนะครับพร้อมกับ อี ซี เอ Broly แอล อาร์ พร้อมกันเลยนะเป็นระบบของระบบอันนี้นะ Pettan Battle นะครับไม่รู้ว่าเป็นระบบอะไรของมันนะก็เป็นระบบที่ตัวละครเป็นตัวละครแบบจิบินะครับแล้วก็จะสามารถหาของหาอะไรได้เอามา เสริมสร้างให้กับ ไอ ดี ของเราใช่ไหมเป็นพวกของพวกของฝึกอะไรอย่างงี้ปะลูกแก้วออฟอะไรอย่างงี้ซึ่งสำหรับเรื่องของการเล่นหรือหรือว่า gameplay เนี่ยผมไม่รู้ว่ามาเล่นยังไงอันนี้คือ first time จริงๆในการมาเล่นครั้งแรกของผมนะผมไม่ได้ดูคลิปมาก่อนเลยก็แล้วแต่นะครับนี่คือครั้งแรกจริงคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ <laughs> นะก็เป็นอันนี้คือหน้าตาของโหมดนะครับอืม เป็นโหมดที่ใช้เวลาในการเล่นนะเออ และก็สามารถทิ้งไว้ค้างไว้ได้นะครับก็ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน นะโกคูกับโกคูมาสู้กันอะไรไม่รู้เหมือนกันเออมาลองดูนะครับ Pettan Battle ก็จะอยู่ในหน้านี้เลยนะครับกดปุ๊บก็เจอเลยนี่ล่างสุดนะครับ โคตรเฟี้ยว <laughs> มาระบบใหม่ของเกม นี่เป็นไงโอ้โหเท่ว่ะ อ่า นี่ครับอันนี้ก็คือเป็นเครื่องเล่นสักอย่างหนึ่งเหมือนเครื่องเกมเลยเหมือนเครื่องเกมนะครับในชีวิตจริงเราก็เหมือนเครื่องเกมถ้าให้เทียบมั้งนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นเครื่องของที่บูมาสร้างขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่นะครับ Pettan Battle นะ อืมโกเทนกับทังใช่ไหม โกเทนทัง ก็พูดกันไปนะครับอืม อันนี้คืออะไรกันแน่มันคืออะไรน่ะไม่รู้แปลมั่ว <laughs> บูมามา อ่ามาม่าโคเลนั่นดะใช่ไหม <laughs> โอ้แม่อันนี้คืออะไรอ่ะมันคือเครื่องอะไรอ่ะคุณแม่ อันนี้ก็คือเครื่องเล่นเกมไงล่ะแม่ทำให้พวกลูกเล่นกันนะ เฮ้อะไรนะเครื่องเล่นเกมเหรอคุณแม่เกมว้าว ใช่แล้วล่ะนี่นะคือเครื่องเล่นเกมที่แม่สร้างขึ้นมา <laughs> แปลแปลมัวมาก เอาล่ะมาลองเล่นดูไหมอ่ะเฮ้ยน่าสนใจดีนี่น่าสนุกดีนะคุณแม่ นี่แม่ผมอยากลองเล่นเจ้าเครื่องนี้ดูน่ะ เอาล่ะงั้นก็ดีเลยล่ะนะลองเล่นดูสิ ก็เล่นเลยครับเย้ ยัตต้าได้เล่นแล้วดีใจเป็นเด็กเลย อุ้ยอะไร <laughs> แอนิเมชันยัดเข้เหมือนเกมใหม่เลย <laughs> เหมือนเกมใหม่เลยครับ ว้าว power สามพันแปด เฮ้ยดูดีอ่ะเป็นการ์ดเหมือนเป็นขอบเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเป็นเกมแบบใหม่ไปเลย <laughs> เป็นระบบใหม่ที่แบบดูแปลกตามากครับเป็นโหมดเกมแบบใหม่เลยฮะเออเจ๋ง คืออะไร เป็นการ์ด มีโกคูยำชาให้ฮังคุเรลินนะครับ ชอบตรงที่ว่ามันหัวโตเนี่ยแหละมันหัวโตแล้วตัวเล็กน่ารักมากเลยนะ New Collect การ์ดสะสมนะ ให้เดาจะเป็นแบบแนวสะสมการ์ดนะในอนาคตอาจจะมีการ์ดแบบเพิ่มมาใหม่อะไรเงี้ยเป็นการ์ดหัวจีบีเพิ่มมาใหม่อะไรเงี้ยน่าสนใจมากนะ คือตอนนี้อาจจะไม่ได้มีการ์ดแบบหัวหัวโตเยอะเท่าไหร่ครับอาจจะไม่ได้มีเยอะมากแต่ว่าคิดว่าในอนาคตเนี่ยเขาน่าจะอัปเดตมานะครับ เมื่อกี้ก็ได้รับมาแล้วว่าเป็นพวกการ์ดโกคูคูรินอะไรอย่างเงี้ยเนาะพวกการ์ดธรรมดาแหละใช่ไหมล่ะ อันนี้คืออะไร หนึ่งใบ login bonus Pettan Battle login bonus ได้หนึ่งใบ เหมือนเกมใหม่เลยครับมา login bonus ได้หนึ่งใบเป็นอะไรกันสุ่มกาชาในตู้ แม่งเครื่องเกมจริงว่ะเฮ้ย เอส อาร์ งั้นเหรอโอ้โหหัวโต Big Brain Big Brain Gudo X Big Brain หัวโตเลยหัวโตมากปกติหัวก็โตอยู่แล้วแม่งหัวโตกว่าเดิมอีกโอ้โหเท่มาก นะ เป็นกาโดกับยำฉาแล้วก็ตัวเกรด R ธรรมดา นี่ครับ New Collect ตัวละครตัวใหม่ของเรานะครับอืม น่าสนใจนะ ซึ่งก็มานะครับอันนี้คืออะไรสอนเล่นก็ผมก็อ่านไม่ออกนะ <laughs> ไทยดาวก็คือเป็นพวกของรางวัลที่จะที่เราสามารถได้มาจากการเล่นเลยนะ เป็นอะไรบ้างนะ มีของฝึกนะครับเซนนีนะครับเหรียญเอาไว้ awaken แล้วก็ orb orb นี่สำคัญมากผมว่า orb สำคัญสุดแล้วนะ <laughs> orb นี่สำคัญสุดแล้วครับไอ้ไอเรื่องของการอัพเส้นทางเนี่ยสำคัญมาก อันนี้คืออะไรเมนู มีเมนูนะครับอันนี้คือคอลเลกชันใช่ไหม ว้าว นี่ครับเออมันคอลเลกชันจริงนี่หว่า มีอยู่ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบใบนะเห็นไหมนี่ยี่สิบใบหรือสามสิบเจ็ดอันนี้มีมันเขียนว่าเจ็ดอะไรสักอย่าง อ๋อมีสามสิบเจ็ดใบ เรามีเจ็ดตัวทับสามสิบเจ็ดตัวในนี้นะครับมีแค่สามสิบเจ็ดตัวในตอนนี้ของเซิร์ฟเราไม่ใช่ของเซิร์ฟของตัวเกมเวอร์ชันปัจจุบันของเราเนี่ยเออ ซึ่งก็ประมาณเนี้ยนะ นี่เป็นโกคู เป็นการ์ดที่เทพสุดแล้วมั้งการ์ดนี้นะเออ อะไรอะสามารถอัปเกรดได้ด้วยเหรอ กดดูหลังการ์ดได้ <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ <laughs> คนเจ๋งเลยอะไรวะเนี่ย สามารถกดดูได้เหรอว่าหลังการ์ดเป็นยังไงอ่ะ ผมอ่านไม่ค่อยออกอะดิมันเหมือนแบบเป็นแนวอารมณ์สะสมการ์ดอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างนะอย่างเงี้ยเออชอบว่ะ ถ้ามาเซิร์ช จี บี นี่คือเจ๋งแน่นอนครับเราสามารถดูได้ว่าการ์ดมันทำอะไรได้บ้างมีค่าพลังของแม่งด้วย สามพันแปดร้อย ดูค่าพลังได้ด้วยมันมีค่าพลังด้วยอ่ะเจ๋งตรงนี้แหละผมชอบนะ นี่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับค่าพลังของเจ้าตัวนี้หัวโต โอเค อืม อันนี้ก็คือเป็นตัวละครคอลเลกชันของเราอันนี้คืออะไรเอ่ย เมนูสองอันนี้เป็นอะไร ก็ให้เราดูเหมือนเดิมเหรอหรือยังไงไม่เข้าใจคืออะไรเอ่ย อันนี้ออ ไม่รู้เหมือนกันช่างแม่งครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นพวกตั้งค่าต่างๆนะหรือว่าคำถามเหมือนเดิมมาแหละงั้นก็มาลองดูแล้วกันนะครับผมจะกดตรงไอ้ skill orb แล้วกันไม่ใช่ skill orb เป็นการเป็น orb ลูกแก้วเอาไปอัพเส้นทาง โอเค อันนี้ก็คือเป็น ว้าว โอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ ผมชอบไอหัวฟรีเซอร์กับโกคูไคโอเคนยี่สิบเท่ามากแต่จริงๆแม่งหัวโตมากเลย อันนี้จะเป็นการเล่นด่านนะครับ ด่านนี้ระดับ normal อันนี้ super อันนี้ hard อันนี้ Z hard เฮ้ย เจ๋ง เริ่มจาก normal ก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเราไม่น่าจะไหวปะ super อะไรเงี้ย ยังไงก็ตายอยู่แล้วปะเออ เริ่มจากการตบเทนจิฮังไปก่อนเลยนะครับ อันนี้คืออะไร ดูสิ ของรางวัลเหรอ ว่าจะได้เป็นอะไร เป็นออฟแบบไหนใช่ไหม มันแตกต่างไงวะ ระดับ แตกต่างไง ซูเปอร์มีเยอะกว่าเหรอ อ๋อ ซูเปอร์เป็นระดับ เป็นลูกแก้วแบบไซส์ M แล้วก็มีการ์ดเพิ่มอีกสามใบที่เราจะได้การ์ดมาใหม่ใช่ไหมอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ Z Hard เป็นยังไง มีโอกาสได้แบบ S แล้วก็แบบ แบบ M อันเนี้ย อันนี้มีทั้ง S M L เลยนะครับ โอ้ สามขั้นเลยว่ะ โอเค ส่วนฟรีเซอร์จะได้เป็นไซส์ ไซส์ ไซส์ L พอดีเลยนะ ไซส์ L ทุก ทุกครั้งอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ถ้าให้เดา ก็ลองเล่นจาก เพชรทังก่อนแล้วกันนะครับ มา ยังไง เดี๋ยวว่ามาดิ ไม่ต้องอ่านละ เล่นเอง <laughs> เรียนรู้เอง จะเป็นการเลือกตัวเนาะ ว่าเราเอาตัวอะไรไปสู้ ก็จะมีการแพ้ทางธาตุชนะทางธาตุเหมือนเดิมหรือเปล่า ผมว่า เอาโกคูไป แล้วก็ กาโด แล้วก็พวกแก๊งกุลินยำชาที่ฮังเหมือนเดิม อะไรอย่างงี้ ไปครับ จัดได้ห้าตัวในการเล่น My Deck Enemy Deck ต่อสู้กัน <laughs> ต่อสู้กันแล้วนี่ เฮ้ย เฮ้ย มีเวลาด้านบนทางขวาด้วยนะครับ สามสิบเจ็ด นาทีเหรอ ก็จะต้องรอเวลา สามสิบเจ็ด นาทีที่จะได้ของรางวัลมาเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นแค่ เป็นแค่แอนิเมชันเฉยๆเลยมั้งผมว่า เราแค่ต้องรอเวลาแหละครับ ว่าเวลามันจะยังไง มันจะรอเวลาให้มันหมด เออ ก็เหมือนระบบของ Legend นั่นแหละครับ ระบบ Adventure คล้ายๆกันเลย แต่ว่ามันจะดูหรูกว่า ผมว่ามันดูมีอะไรแบบให้มันดูว้าวมากกว่า มีการ์ดสะสมได้ มีของรางวัลให้มาหลาก หลากหลายของรางวัล หลากหลายแนวนะครับ ทั้งเซนนี ลูกแก้ว แล้วก็พวกเหรียญเปลี่ยนร่างอะไรเงี้ย เออ ก็เจ๋งดีนะครับ อันนี้คืออะไร ลีดา น่าจะเป็นการจบ เป็นการจบการ การต่อสู้ ใช่ไหม ถ้าเราลองจบเป็นไงอะ จริงๆเราไม่ควรจะลองจบ เราควรจะรอเวลาให้มันจบไปก่อนแล้วค่อยไปรับของรางวัล ผมจะลองจบดูแล้วกันเป็นยังไงอะ ลอง ลองกดดูนะ อันนี้ลองเฉยๆนะฮะ จริงๆเราควรไม่ เราไม่น่าจะควรกดปะ อ้าวแพ้เลย lost อ้าวไม่ได้เหี้ยอะไร <laughs> ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย โอ้โถเอ้ย อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ โอเค ซึ่งเราก็สามารถเราก็จะไม่สามารถนำตัวละครซ้ำที่เราเล่นไปแล้วมาเล่นต่อได้ในวันนั้นใช่ไหมอะไรอย่างงี้ป่ะเออ ก็ใส่ไปแล้วครับ ถ้าเป็นระดับ Z ระระดับ hard จะไหวไหมผมว่าไหวอยู่นะระดับ hard น่าจะได้อยู่เลยฮะ ลองระดับ hard แล้วกันนะน่าจะไหวแหละเรามีโกคูคอยแบกอยู่ไงใส่ไป นี่ครับเป็นแก๊งนักรบไฟเตอร์ Z นะฮะมาระดับ hard ก็นั่นแหละประมาณนี้แหละแล้วก็รอเวลาไปครับอันนี้สี่สิบเจ็ดนาทีนะอืม ชั่วโมงหนึ่งได้แหละ ประมาณนี้ครับ แต่มันไม่ได้รอเวลานานมากเหมือนแบบเหมือนพวก Legend แบบเจ็ดชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงงั้นนะไม่น่าใช่อะแต่ผมคิดว่ายิ่งระดับยิ่งระดับความยากเยอะเท่าไหร่มันจะยิ่งใช้เวลานานเท่านั้นเช่นซูเปอร์อย่างเงี้ยของฟรีเซอร์เนี่ยอย่างของฟรีเซอร์อย่างเงี้ยครับเป็นระดับซูเปอร์นะน่าจะใช้เวลาในการในการลงนานนะเออประมาณสักชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรอย่างงี้ป่ะอันนี้ อะไรอย่างเงี้ยแหละครับอืมนะซึ่งผมสังเกตได้ว่าบอสเนี่ยตัวละครศัตรูเนี่ยมันมีเลือดอยู่นะเออมี เอช พี เขียนอยู่ว่า เอช พี มันเท่าไหร่แล้ว นะครับซึ่งยิ่งตีเยอะมันก็ยิ่งไอ้นั่น <laughs> มันก็ยิ่งเสียเลือดอะไรเงี้ยเนี่ยครับเห็นไหม เอช พี ด้านบนเห็นไหมอันนี้คือ เอช พี ของศัตรูนะครับเนี่ยมันจะลดไปเรื่อยๆนะครับก็เหมือนกับรอเวลาแหละไม่ใช่อะไรมากหรอกครับรอไปอืมอะไรอย่างงี้ นะฮะอ่าฮะ ซึ่งมันสามารถลงซ้ำได้ไหมแบบลงซ้ำได้เลยปะ โอ้ลงซ้ำได้เลยครับโอ้โหโอเค เราสามารถลงซ้ำได้เลยฮะอย่างนี้ แล้วผมไม่น่าสปีดออกเลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่น่าออกมาเลยฮะเสียของฟรีครับ ถ้าผมไม่ออกนี่คือผมได้นะเนี่ยแบบว่าลงไปสามครั้งเลยนะเออ นี่ครับสู้กันตัวแม่งชนกันดึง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 แล้วก็ชนกันอี้เอ้ยโคตรสนุกเลยว่ะ <laughs> น่ารักดีเออประมาณนี้ครับก็รอเวลาต่อไป นะอืม คิดว่าช่วงแรกนี้อาจจะต้องแบบต้องหาตัวละครมาเพิ่มก่อนเพื่อจะได้เอามาเล่น ในด่านอย่างนี้ นะครับสรุปก็คือสามารถลงลงได้ทุกด่านในเวลาเดียวกันนะครับอยู่ที่ว่าตัวละครเราพอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แหละอืม ประมาณนี้ครับส่วนเมนูก็เป็นคอลเลกชันต่างๆนะให้เราจะเก็บได้นะฮะว่าเป็นยังไงสามารถดูการ์ดได้ว่าการ์ดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับการ์ด power level เท่าไหร่อะไรยังไงก็กดดูได้เลยนะคิดซะว่าเป็นการสะสมอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะครับก็ แปลกดีแล้วก็ผมชอบนะน่ารักมากเลยครับอืมนี่แหละประมาณนี้นะฮะสามารถดูได้ว่ายังไง หมดแล้วใช่ไหมล่ะ อ้าวออกไม่ได้เหรอ เราไม่สามารถออกจากหน้านี้ได้เหรอวะ ออกไม่ได้ครับต้องรอเวลาจบก่อนโอเค รอเวลาจบก่อนด้วยนะเออ นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมี login bonus หรือเปล่าแบบว่า login ตามวันอย่างเงี้ย น่าจะมีแหละเพราะว่าตอนแรกนี่คือมันขึ้น login bonus มาใช่ไหมหนึ่งวันแรก login มาก็ได้ตัวละครเพิ่มขึ้นหนึ่งตัวต่อหนึ่งวันอะไรอย่างงี้ป่ะ น่าจะใช่ป่ะครับประมาณนั้นแหละอืม ซึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปของระบบใหม่ของ Pettan Battle นะครับอ่า น่ารักมากเลยนะแล้วมันก็แบบดูดีครับผมชอบนะมันสามารถเป็นการสะสมเพิ่มอีกหนึ่งรูปแบบได้แล้วนะครับเป็นการ สะสมการ์ดแนวน่ารักครับแล้วผมชอบมันเป็นภาพในดกคังไงแบบว่ารูปแบบใหม่หัวโตตัวเล็กอะไรเงี้ยน่ารักดีนะผมอยากเห็นว่าเบโต้โกคู ยู ไอ โกเรต้ามากเลยครับเป็นยังไงน่าจะเท่น่าดูนะ แบบว่าหัวแบบหัวโตตัวเล็กอะไรเงี้ยเออน่าสนใจมาก ก็โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นช่วงที่ผมอัดหลังจากที่ผมลงไปแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ก็เสร็จแล้วนะครับก็หน้าตาประมาณนี้นะพอดีช่วงนี้ก็คือไปหาข้อมูลมาระหว่างรอในการที่มันทำเสร็จนะก็มันจะได้เวลาลงเสร็จเนี่ยจะได้เป็นของรางวัลมานะครับเป็นการ์ดใบใหม่ ที่เอาไว้เล่นนั่นเองนะครับเป็นการ์ดใหม่แล้วก็เป็นพวกของรางวัลของด่านนั้นๆแบบนี้นะครับ <laughs> ออฟห้าอัน ออฟแดงห้าอันไซส์ S นะครับก็อันนี้คือมันมัน drop น้อยจังวะออฟแดงห้าอันเนี่ยไซส์ S ห้าอันมันถือว่าน้อยมากๆแต่คือคิดว่าคุณเนี่ยสามารถลงได้เรื่อยๆทุกวันอยู่แล้วทุกครั้งดีกว่าเออตอนที่ทีมคุณจะพอได้ในการลงนะอืม มันก็มันก็ดีครับคือมันได้มาฟรีอ่ะเออมันได้มาอยู่แล้วชัวร์นะครับซึ่งก็การ์ดเนี่ย ได้เพิ่มเป็นการ์ดใบใหม่ของเรามาด้วยนะครับเหมือนเป็นการสุ่มการ์ดเพิ่มมาอีกเวลาลงเสร็จนะก็จะได้เป็นการ์ดใบใหม่หรือว่าการ์ดใบเก่าก็ลุ้นเอาเอง เหมือนเป็นการเปิดกาชาหาตัวละครตัวใหม่อย่างนี้ไงนี่ครับซาบอนตอนเป็นร่างโตนะครับร่างกายร่างนั่นเอง อันนี้คือการ์ดใหม่ของผมนะเป็นการ์ดใหม่ของผมเลยนะครับ นี่ New Collection ได้มาแล้วอะไรอย่างนี้ นะซึ่งการลงเนี่ยมันมีวิธีการลงของมันอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมพูดทีหลังแล้วกัน นะอันนี้ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นการรอให้มันกลับมาใหม่นะครับเป็นการรอเวลาให้มันด่านเนี่ยกลับมาใหม่แล้วก็เวลามันกลับมาเนี่ยมันจะไม่ใช่ด่านเดิมนะคิดว่าเป็นการสุ่มด่านสุ่มระดับความยากอะไรอย่างนี้รอไปชั่วโมงหนึ่งนะครับอืมมาอันนี้เป็นระดับของความยากระดับแบบ hard สู้โกคูนะครับนี่ได้การ์ดมาสามใบนะเนี่ยว้าวนะซึ่งซึ่งไอการ drop การ์ดเนี่ยไม่รู้มัน drop เนื่องจากอะไรอาจจะต้องเป็นเรื่องของการจัดทีมในการลงด้วยหรือเปล่านะครับ drop การ์ดสองอันแล้วก็นี้อีกหนึ่งเป็นสามการ์ดแล้วก็ได้เป็นลูกแก้วนะครับลูกแก้วไซส์ ไซส์ M เนี่ยสีเขียวเก้าอันสีเหลืองสิบอันไซส์ S มันก็ได้อยู่นะมันไม่ได้แย่นะผมว่าโอเคอยู่แหละ นะครับ มา สุ่มเป็นสามใบ ชแวงเป็นตัวอะไรมาโอ้ยตัวนี้ นะตัวใหม่ก็เอามาก็ดีครับ โอ้เป็น การ์ดเกรด N นะดิเกรด R เกรด N นะไม่ใช่การ์ดอะไรมากมาย New Collection แต่ก็เป็นการ์ดใหม่ก็เอานะประมาณนี้ครับก็รอต่อไปรอให้มันกลับมาใหม่นะซึ่งเราก็สามารถลงซ้ำได้ไหม เราลงซ้ำได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ อ๋อ ลงซ้ำแต่เราต้องรอเวลาครับ ต้องรอมันรีวันหรือเปล่า เพราะว่าตัวละครที่เราที่เรานั่นไปอ่ะที่เราลงไปรอบที่แล้วมันจะลงต่อไม่ได้แล้วนะ เออ อาจจะต้องรอรีวันก่อนอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็ใส่ไปได้แบบนี้เลย นะ ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ย อันนี้คือทีมเราที่สามารถจัดไปได้ทั้งหมด ห้า ตัวในการจัดไปลงเล่นนะครับ ซึ่งยิ่งจัดให้มันเข้ากันได้ดีเท่าไหร่ มันจะยิ่งได้ดีเท่านั้นนะครับ สมมุติเนี่ย ผมจัดให้พวกซาบอนเนี่ย อยู่พวกกับกองทัพฟรีเซอร์ไปมันก็โอเคนะ มันจะสามารถมีความเข้ากันอยู่เรื่องของลิงก์อะไรอย่างเงี้ยนะ คือถ้าลิงก์มันเข้ากันเนี่ย เวลามันเล่นเนี่ยมันจะมีกรอบกรอบด้านล่างเป็นขึ้นเป็นสีขาวๆนะ เดี๋ยวเราสามารถเห็นได้นะครับ อย่างไอ้ที่ผมลงไปรอบที่แล้วเนี่ยมันจะมีกรอบขึ้นตรงโกคูอยู่นะ กรอบตรงโกคูกับคูริลินนะครับ เพราะว่ามีลิงก์ของลิงก์บ้านเต่าอยู่มั้งรู้สึกนะ ลิงก์สำนักสำนักเต่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ก็แนะนำวิธีการลงไปเล่นเนี่ย แนะนำให้จัดทีมให้มันเข้ากัน จะสามารถช่วยเรื่องของการย่นเวลาหรือไม่ก็เป็นการ drop item ได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะครับ ซึ่งวิธีการลงเล่นก็ไม่มีไม่มีการแพ้นะผมว่า มันอยู่ที่เวลามากกว่าว่าใช้เวลาในการลงไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ต้องรอต่อไป น่าจะใช้เวลาในการจบนาน สิบเจ็ด ชั่วโมง <laughs> สิบเจ็ด ชั่วโมง โอเค แสดงว่า ไม่มีการแพ้กันเกิดขึ้นนะครับ มีแต่มีแต่การใช้เวลาแหละนะ ยิ่งยิ่งทีมเราไม่ได้ไม่ได้ overpower เท่าไหร่ก็ยิ่งใช้เวลานานนะ สิบเจ็ด ชั่วโมงแม่งเกือบหนึ่งวัน นะ สิบเจ็ด ชั่วโมงในการลงเล่นอันนี้นะครับ ซึ่งด้านอย่างที่เห็น my deck ของผมเนี่ย deck ผมนี่คือมันไม่ได้มีความเข้ากันเลยนะ ไม่ได้ขึ้นขอบขึ้นมาก็แสดงว่า ไม่ได้มีลิงก์ทำงานด้วยกันนะครับ ก็ทำให้มันไปช้ามากๆ อย่างที่เห็นน่ะ สิบเจ็ด ชั่วโมงอ่ะโคตรช้าน่ะ นานมากครับนะ ซึ่งก็แนะนำนะเวลาจัดลงไปเล่นเนี่ยแนะนำให้จัดให้มันเข้ากันจะดีสุดนะ จัดให้มีความเข้ากันโกคูคุริลินอย่างเงี้ย เจ้าสื่อกับเทนจินฮังก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ เหมือนที่ผมจัดไปรอบที่แล้วแหละ เป็นทีมของชาวไฟเตอร์แซดนะก็ดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะ อืม สิบเจ็ด ชั่วโมง นะ ซึ่งคุณสามารถลงได้ทุกเมื่อนะครับ แต่ตัวละครผมไม่พอแล้วไง ตัวละครผมหมดไปแล้วนะครับ อันนี้นั่นแหละ ประมาณนี้แหละนะครับ สรุปก็คือพวกเรื่องของของรางวัลเนี่ย มันจะเน้นไปทางการ์ดใบใหม่ซะมากกว่า เป็นการสะสมการ์ดแหละครับ อืม ว่าเราจะได้ตัวละครการ์ดตัวไหนมาซ้ำไหมหรือไม่ซ้ำก็เป็นการสะสมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ส่วนของรางวัลของไอ้พวกออฟพวกเซนนีอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายอะครับ ได้น้อยกว่าที่เราหวังไว้เยอะมากเลย แต่มันก็ ให้รู้ว่ามันลงได้ทุกทุกทุกเมื่อครับ ทุกเวลานะ มันลงได้ทุกครั้งเลยนะครับ ก็คิดว่า ได้มาก็ดีแล้ว คือมันเหมือนได้มาฟรีๆอะครับ เราก็ได้ทั้งการ์ดใบใหม่ แล้วก็ สะสมการ์ดได้ ได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นไปนิดนึงอะไรก็โอเคนะ win-win ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ อืม ก็ประมาณนี้สำหรับโหมดใหม่ของเรานะครับ ก็ถือว่าดูดีนะ ผมชอบนะ อืม นั่นแหละ ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ เป็นโหมดที่คล้ายๆกับโหมดของ Adventure ของเกม Legend นะครับ แต่ว่าจะได้เป็นของรางวัล พวกของฝึกมาครับ เราเลือกได้ว่าจะเอาเป็นของรางวัลอันไหนของฝึกหรือว่า เอ่อ ออฟ หรือว่าเหรียญ หรือว่า เอ่อเซนนีนะครับ เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสะสมการ์ดเพิ่มเติมได้ครับ มีอะไรให้ทำมากขึ้นนะ เอาไว้ใช้เอาไว้เล่นตอนออฟไลน์ตอนทิ้งเกมอย่างเงี้ย เออ นะครับ ก็เจ๋งดีนะครับ ก็นั่นแหละครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะ ก็โอเค คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาก่อน โว้โห